ดื้อ คันแขวหักเด้คันแขวหักบ่แม่นคันแขวสั้นเด้คันแขวหัก
เอ็นเอ็นดู
อืมคันแขว
มันที่มันจับสองขาคือมันสีสำคัญมันกัดแล้วมันบ่หยุดจักเที่ย
อืม
เขาก็บ่แม่นคนใจร้ายที่ว่าสิขามันถึงขนาดโมโหแบบจับฟาดแต่ว่าคันแขวมัน
หยอกบ่เซา
นี่จังซี่นะ มันจะจับมันขึ้นมาเขย่าเขย่ามันอ้าปากวอจังซี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งเอา